สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับวันนี้เราก็มาดูใน หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็น ใช้คำว่า พูดถึงชีวิตของเด็กน้อยหรือกำลังโตขึ้นเป็น เด็กชายซามูเอลซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ แล้วขณะที่เขาเองอยู่ กับเอลีแล้วเขาเองรับการเทรนอบรมสั่งสอนฝึกฝนจาก ปุโรหิตเพื่อตระเตรียมตัวที่จะรับใช้พระเจ้า วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าซามูเอลผู้เผยพระวจนะมีข้อคิดให้กับพวกเรา นะครับสามข้อประการด้วยครับประการที่หนึ่งซามูเอลรับการฝึกฝนสองประการซามูเอลรับการทรงเรียกและสามซามูเอลได้รับใช้ให้เรามาดูนะครับซามูเอลรับการฝึกฝนอยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สาม และ สองบทที่สองข้อที่สิบแปดได้ย้อนกลับไปบอกให้เราเห็นเราเห็นว่า ตอนช่วงที่เขายังเป็นเด็กอยู่ นะแม่เขาอุทิศเขามา ถวายเขาตั้งแต่คงเข้าใจว่าอายุสิบอายุสี่ขวบ แล้วเวลาก็ผ่านไปซามูเอลรับการฝึกฝน การเทรนการอบรมการสั่งสอนการเรียนรู้ การปฏิบัติหน้าที่ในในฐานะปุโรหิต นะครับจากมหาปุโรหิตที่ชื่อเอลี พี่น้องนะครับ การที่เราเองจะรับใช้พระเจ้าได้ดี เราจำเป็นต้องรับการฝึกฝนรับการสอนเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ผ่านการฝึกอบรมสั่งสอนแล้ว นะครับเราจะขึ้นมารับใช้พระเจ้าที่ดีและถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นคริสตจักร เวลาเราจะ ใช้ผู้นำหรือผู้นำจะถูกใช้ ที่จะรับใช้พระเจ้าช่วยเหลือสนับสนุนงานต่างๆในคริสตจักรจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกอบรมผู้นำเพื่อเตรียมเพื่อสร้าง แล้วก็เพื่อที่จะออกไปรับใช้พระเจ้า ประการที่สองครับซามูเอลได้รับการทรงเรียก ในข้อความที่พูดถึงในข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบสี่ นะครับพระยาเวห์เจ้าข้าขอทรงตรัสเถอะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ เราเห็นว่าพระเจ้าเรียกซามูเอลทั้งหมดสามครั้งแต่ซามูเอลเข้าใจว่าเป็นเอลีเรียก หลายครั้งนะครับการทรงเรียกของพระเจ้า เราเองก็ไม่ค่อยชัด เราเองก็ไม่รู้พระเจ้าหลายครั้งพระเจ้าเรียกบางคน เพื่อจุดประสงค์หรืองานพันธกิจบางอย่าง แต่เราเองก็ไม่เข้าใจ แต่การที่เราจะเข้าใจได้เพราะว่าเรายังไม่คุ้นเคย ยังขาดประสบการณ์ นะครับเพราะฉะนั้น การที่ไปหาผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณหรือผู้รับใช้ ก็จะมีเพื่อขอคำแนะนำคำปรึกษา อันนั้นเนี่ยเป็นคำตอบที่ดีอันหนึ่งทีเดียวที่ช่วยพวกเรา ประการที่สองครับ พระเจ้าเรียกเรา ทุกคน ผมกล้าพูดได้นะครับ พระเจ้าเรียกพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกคน ให้ รับใช้พระองค์ในพันธกิจใดพันธกิจหนึ่ง ซึ่งจริงๆถ้ามองศึกษาให้ลึกลงไปในพระคัมภีร์ ที่สอนไว้ พระเจ้าเตรียมเราไว้แล้วก่อนที่เราเองจะทำไมครับ เราจะมาเชื่อก่อนที่เราเกิดซะด้วย พระเจ้ามีจุดประสงค์สำหรับพวกเราคริสเตียนแต่ละคน นะที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่เราเองจะแสวงหาทูลถามพระองค์ และเมื่อพระเจ้าเรียกเรา เราต้องตอบเหมือนอย่างที่ เด็กชายซามูเอลตอบว่า พระยาเวห์เจ้าข้าขอตรัสเถิด ผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ หมายถึงเขาพร้อมที่จะเป็นคนที่จะรับใช้ และทำทุกสิ่งที่พระเจ้าบอกและตรัสให้เขาทำ นั่นคือหัวใจ ที่ดีและเป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา ประการที่สามครับ ชีวิตของซามูเอลในการรับใช้นะครับ เขาเติบโตพัฒนาขึ้นในด้านต่างๆ ชีวิตของเขา นะพัฒนาทางด้านร่างกาย พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ และพัฒนาด้านสังคม พระคัมภีร์พูดไว้บอกว่าคนอิสราเอลทราบว่า เขาเนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ คนละจะมองเราแล้วจะรู้ว่าเราเองนี้เนี่ย ทำไมครับ พระเจ้ารับเรียกเรา พระเจ้าใช้เรา เห็นความสามารถ เห็นของประทานในตัวเรา นะ เห็นงานที่เราทำ แล้วเขาก็จะพูดว่า โอ้ พระเจ้าใช้เราจริงๆในงานนั้น ใน สามจุดสี่ ครับ พระดำรัสของพระยาเวห์และถ้อยคำก็มาถึงคนอิสราเอล หมายถึงเขาเป็นตัวแทน เป็นกระบอกเสียง เป็นปากที่พระเจ้าใช้พูดพระวจนะของพระองค์ผ่านไปถึงอิสราเอล อันนั้นก็คือเขาเป็นผู้เผยพระวจนะนั่นเอง พวกเราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดต้องเป็นผู้เผยพระวจนะพยากรณ์ หรือได้ยินได้เห็นนิมิตจากพระเจ้า แต่เราเองทำไมครับเป็นกระบอกเสียงปากของเราสามารถที่จะพูดพระดำรัสของพระเจ้า นะ โดยเฉพาะ เรื่องข่าวประเสริฐ แห่งความรอดให้กับ เพื่อนเราคนที่เรารัก ให้มารู้จักกับพระเจ้า นะ ขอพระเจ้าอวยพรและถ้อยคำบทเรียนต่างๆ จากพระคำตอนนี้ ซึ่งมีกว้าง และมาก แล้วแต่เราจะได้เรียนรู้ในมุมมองไหน นะ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนครับ